อันนี้จะซูมเข้ามาให้ดูใกล้ๆนะทุกคน ตัวหน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้าง อันนี้ก็สวยนะ สวยมากเลยทุกคน ด้านข้าง แล้วก็ข้างบน ข้างหลังนะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะทุกคน มันจะเขียนว่า on off ตรงนี้นะ ปุ่มแรกก็คือนี่คือปุ่มเปิดปิดนะ ถ้าเราเปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีเสียงดังแล้วมีแสงไฟขึ้นนะ
Bluetooth mode.
แล้วก็อันนี้ก็คือใส่ USB อันนี้คือชาร์จ
The Bluetooth device is connected successfully.
แต่สายชาร์จมันจะต้องชาร์จตัวของมันนะ ไม่ใช่ Type C นะทุกคน แล้วก็เพิ่มเสียง เพิ่มลดเสียง แล้วก็เลื่อนเพลง เลื่อนเพลงนะทุกคน ส่วนตัวหูมันเนี่ย ก็คือเนี่ย มันจะมีรูเสียบเข้าไปตรงนี้นะคะ รูเสียบเข้าไปตรงนี้ ซึ่งตรงหูข้างขวามันก็จะเขียนแบบนี้นะ on the right position นะทุกคน ก็คืออันนี้สติกเกอร์เราลอกออกได้นะ พอเราเสียบเข้าไปเสร็จเราลอกสติกเกอร์ออกแล้วก็ลบออกนะ แต่อันนี้คือมันเป็นตัวอย่างสินค้าลินนะ ลินก็เลยไม่ลบออกไปนะคะ อันข้างซ้ายมันก็จะเขียนว่า on the left position นะทุกคน ก็คือ อันนี้คือหูข้างซ้ายจะเขียนแบบนี้นะ on the left F L L E F T position the left position นะทุกคน ก็คือมันจะโหเนี่ย มันจะบอกเราไว้อยู่แล้ว อันนี้ข้างขวาก็คือ R I G S T นะทุกคน on the right position โห ก็คือเสียบไม่ยาก ทุกคนดูได้จากนี้เลย ส่วนถ้าเราเปิดขึ้นมาตามันจะมีแสงไฟนะทุกคน ตามันจะมีแสงไฟขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวลินจะลองทดสอบเสียง แต่ลินไม่แน่ใจ แต่ไอ้มันจะเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์นะทุกคนถ้าทำคลิปนะ ทุกคนเข้าไปดูใน live stream ของลินนะ ลินจะ live stream ตัวนี้อยู่เข้าไปฟังเสียงได้นะคะทุกคน อันนี้ตัว speaker for speak Bluetooth speaker นะ Bubblebee Bubblebee ก็คือหุ่นยนต์ใน Transformer นะทุกคน ผู้ชายน่าจะรู้จักนะ มันก็มี Optimus มี Bumblebee Bumblebee ก็คือรถยนต์สีเหลืองของพระเอกนะทุกคน อันนี้ก็คือหัว Bumblebee